สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องบ่าวเปรมนครพนมครับผม อ่า สองสามมื้อนะครับบ่าวเปรมบ่ได้ลงคลิป เพราะว่าบ่าวเปรมก็บ่สบายนะครับ กินหอยแครงพี่น้องอาหารเป็นพิษ <laughs> ท้องเสียอยู่สองมื้อครับ เข้าห้องน้ำมื้อละ มื้อน่าจะประมาณหกเจ็ดรอบนะครับ สองมื้อ มื้อนี้ก็ไปซื้อซื้อยามากินและหมอก็ให้ยา แก้ยาฆ่าเชื้อ แก้ท้องร่วง เกลือแร่นะครับให้มา บ่าวเปรมบ่สบาย ลูกชายก็ย่านได้ลื่นนะครับ มื้อนี้ก็เลย หัวแตก สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับก่อน ครับครับก่อนเร็ว ครับครับก่อน เนี่ยซีซี่ครับก่อน หัวแตกครับพี่น้องเห็นบ่ ตำเหลี่ยมเสา <laughs> มันขี่ม้าดิ อ่าจะเปิดให้เนี่ย ดูหม้อหม้ออ่าชีชีดูหม้อหม้อนะ ไปดูใกล้นะ อ่ะ มาอยู่ใกล้ๆก็พอนี่ อืม เจ็บท้องแห้งครับพี่น้อง มัน แบบแป๊บเดียวมันเข่ามันเข่าเข่าห้องน้ำอ่ะนะ กินอาหารเป็นพิษ เป็นทั้งแม่น้องอาซิก็เป็นนะครับ แต่ว่าแม่น้องอาซิเป็นน้อยกว่า ไปหาหมอหมอเพิ่นบอกว่าน่าจะแม่น้องอาซิกินน้อยกว่า <laughs> เฮ้ยก็เลยถ้าสิไปถ่ายกับพ่อกระเทินนะครับพี่น้อง อยากนอนแล้วบ่อน จะ ที่ที่ดูนี่ ยังไม่ทันได้สวัสดีเลยนะ สวัสดีครับก่อน เห็นอย่างน้อบ่ดีน้อพี่น้องเอ้ย เอาเอา โอ้ยฝุ่นอ่ะฝุ่นอ่ะ ฝุ่นอ่ะ อาจีจ่าหน่อย จีจ่าหน่อย จีจ่าหน่อยเร็ว อาจี จะ อ่ะปิ้นมาปิ้นมาอาจีจะเอ้ยจะหัวแตก อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยชี้ชี้ยิ้มหน่อยครับ ชี้ชี้ยิ้มหน่อย อ่ะยิงแค่หน่อยยิงแค่หน่อยชี้ยิงแค่หน่อย <laughs> มันอยากนอนนะพี่น้องเอานมให้ให้เพื่อนก่อน อ้าวนมมาแล้วครับ นมมาแล้วเนี่ย ใครจะกินนมยกมือขึ้น เชยตุยอ่ะมามามา มามามา เอามือข้างนี้ขึ้นเป็นนั่นนี่เนี่ยสิ มัมนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง เพิ่นนอนแล้วบัดนี้ เพิ่นสินอนหลับแล้วพญาใหญ่ เพื่อพญาใหญ่เพิ่นสินอนหลับเนาะครับ เอ้ยให้เพิ่นแนมเจ้าของนี่แหละพี่น้อง บ่าวเปรมก็บ่ค่อยได้ไปไสนะครับ ตื่นเช้ามากะไปส่งน้องอาชิให้ ยายเพิ่นเลี้ยง แล้วก็ ส่งแม่เพิ่นทำงาน บ่าวเปรมก็มาเปิดร้านตัดผม โอ้คือเปื้อนเฮ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อน คือเปื้อนเฮ้ย เปื้อนเฮ้ย เปื้อน เสียลายแน่เสียลายแน่ผ่านะ เสียลายก่อนนะเสียลายก่อน เฮ้ย หยอกเจ้าของในกล้อง หยอกเจ้าของก็เป็นเฮ้ย นั่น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  นั่นนั่น เอ้ย อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อน เหี่ยใส่ที่นอนแล้วเดี๋ยวหมดกระจื้อ จังนั้นมันก็ เหยียบปากพ่อมันเลยพี่น้อง น่ะเหี่ยอีหลี เห็นบ่ อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเอาบ๊ายบายนะ โอ้ยเห็นหยังเนาะวันนี้เห็นหยังเนาะ สวดมนต์เป็นอยู่บ่สวดมนต์นะสิ นะโมตัสสะภะคะวะโต โอ้เอาเอาปุ่นนะพี่น้องขาซี่เป็นแง่งนะพี่น้องโอ้โอ้ โอ้ย มันซา เฮ้ยนี่เฮ้ยเอะเอะใครเนี่ย ชิ เอะเอะใครเนี่ยเห็นไหม
ตุ๊กแก
อืมตุ๊กแกตุ๊กแกกันทาสนะ ระวังมันกัดนะตุ๊กแกตุ๊กแกมันจะกัดนะ เอามาพ่อเปิดให้ดูก่อน แกมันจะกัดนะ เปรมก็เอาเพื่อนนอนนะครับเพราะว่า เอ้ย พ่อแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าว กับข้าวแล้วก็กินแล้วก็มาเปลี่ยนกัน อืม เปลี่ยนกันไปกินนะครับ ไปใส่อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย <laughs> แต่ละมื้อครับพี่น้อง น้องอาชิ อายุเท่าไหร่แล้วครับ น้องอาชิอายุ หนึ่งปีกับห้าเดือนครับผม กำลังสี่ห้าเดือนครับพี่น้อง วันที่สิบสี่ วันนี้วันที่อย่างไร วันที่สิบสี่กับห้าเดือน ขี้ดื้อขี้ดื้ออยู่ซื่อบ่ได้เป็น แผลนะมีตลอดเศร้าแผลหนึ่ง จะมีแผลหนึ่ง ไหนเอเอชิชิอยู่ไหนเอเอนะ ยกเอเอให้ดูหน่อย ยกเอเอให้เบิ่งแหน่ ว้าเอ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 า พวก กินขากระป๋อมเลย กินขากระป๋อมแล้วกึบกึบกึบกินมันกินมันกึบกึบกึบ กินมันกินมันกึบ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 เอ้ย เอ้ย อืมกัดคอกัดหูน้อง
บ้า
อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยอ่ะเต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขาอ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะ เต่าเต่า ร้องเพลงหน่อยเต่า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 มันมีสีขาอ่ะ ใส่เบิ่งหัวแตกนะอันนี้บอกให้โอ้ได้ไข่กลับมาบ้านเลย บ่ได้ให้เด้พี่น้องเอ้ยยายเพิ่นว่าตามเสาบ่ได้ให้เด้ เพิ่นขี่ม้าอันนี้นะ อันม้าโยกเพิ่นน่ะนะครับพี่น้อง ม้าโยกเพิ่นนี่มันปีนตัวปีนหัวตามเสาตัว นั่นน่ะ เพิ่นน่ะมืออยากให้เฮามากดให้ ไอ้หนุ่มหัวแตก ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะบ่าวเปรมก็บ่ได้ออกไปทางใดครับพี่น้องก็เลยบ่ได้สรรหาคลิปดีๆเอามาฝากพี่ต้อนน้องครับแต่ว่าก็ยังฮัก ยังคิดฮอดคิดถึงนะครับผู้ที่คอย อ่าถ้ารับชม ช่องของบ่าวเปรมเนาะ แต่ก็อาจสิบ่หลายดอก <laughs> แต่ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวเปรมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเปรมกับน้องอาชิด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้อ่าบ๊ายบายก่อนชี้บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วอ่ะจุ๊บบายจุ๊บบายจุ๊บบาย เออสวัสดีครับ